ต้นมะม่วงกับต้นมะกอกที่เขาใส่ส้มตำนะคะ อันนี้พ่อปลูกไว้นานแล้วค่ะ อันนี้เป็นที่ที่พ่อให้ Beach kk นะคะ พ่อกับแม่เป็นที่มรดก พ่อกับแม่ให้ Beach kk นะคะ ต่อไปพ่อไม่อยู่แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้บีดมานานะคะ หลังจากที่จัดงานพ่อเสร็จนะคะ ก็มานานะคะ บีจะให้ดูว่ามันมีมานาที่แม่ทำปลูกข้าวนะคะ ดูว่ามีดอกไม้อะไรนะมีผีเสื้อนะคะเพื่อนๆคะ มีผีเสื้อเพียบเลยค่ะ เห็นไหมคะ ผีเสื้อตัวเหลืองๆเงี้ยค่ะ บินตอมดอกไม้แล้วก็มีดอกไม้ค่ะ มีดอกไม้เต็มเลยค่ะ อันนี้ดอกอะไรบิดไม่รู้นะคะ มันขึ้นอยู่ข้างๆต้นข้าวนะคะ นี่บีดมาช่วงนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ มากับแม่นะคะ มาเอาอาหารให้ปลา นู่นสระ สระอยู่นู่นนะคะเพื่อนค่ะ สระอยู่นู่นค่ะ อันนี้เป็นนาข้าวนะคะ ข้าวงามมากค่ะนี่ค่ะ นี่คือข้าว ที่นาบีดนะคะ ตะกี้มีผีเสื้อนะคะเพื่อนๆค่ะ ผีเสื้อตัวเหลืองๆเงี้ยเพียบเลยค่ะ นี่ค่ะ ผีเสื้อบินเต็มเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายผีเสื้อให้ดูนะคะ พอบีเดินมามันก็บินหนีแล้วค่ะ มีดอกไม้แบบนี้ค่ะ นี่ข้าวค่ะ น่ะ น้ำยังเต็มข้าวอยู่เลย ฝนตกทุกวันเลยค่ะที่นี่ ได้ยินเสียงปลาไหมคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้บีดมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะคะ ที่พ่อไม่สบายแล้วก็อันนี้บีดหลังจากที่จัดงานศพพ่อแล้วก็ส่งพ่อไปที่ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ มารับเป็นอาจารย์ใหญ่นะคะ บีดก็เลยออกมา ทุ่งนานะคะ หลังจากส่งพ่อไปแล้ววันที่สองนะคะ ออกมาพาแม่มาดูนานะคะ จะเอา ข้าวที่เหลือนะคะ มาให้ปลา ที่สระกับแม่นะคะ นี่ค่ะ มี ผีเสื้อเหลืองๆอะค่ะ บินเต็มเลยค่ะ หายแม่แวบๆค่ะ แม่กำลังมัด มัดรวงข้าวนะคะ มัดทำไมอะ ข้าวงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ พ่อชอบพ่อกับแม่ชอบทำบุญค่ะ ข้าวจะงามกว่าทุกคนเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ พ่อกับแม่ชอบทำบุญ ทำบุญทุกวันไปวัดทุกวัน <laughs> นี่ค่ะ ฝั่งของคนอื่นนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ภาพก่อนที่เคยเห็นต้นตาลจะอยู่ตรงนู้นค่ะ เห็นรถบีดอยู่แวบๆไหมคะ นู่นค่ะ รถบีดอยู่ไกลๆนู่นค่ะ บีดเดินเข้ามานะคะ อันนี้คือนาบีดยาวไปถึงนู่นนะคะ ถึงรถนู่นไกลๆนู่นนะคะ อันนี้บีดซูมมาแล้วนะคะ เห็นรถอยู่แวบๆนึงค่ะ ต้นตาลพ่อตัดออกไปแล้วค่ะ ที่เพื่อนๆเห็น ที่บีดเคยโพสต์แล้วมีต้นตาลก็คือตรงนี้แหละค่ะ พ่อตัดต้นตาลทิ้ง <laughs> พ่อตัดต้นตาลทิ้งไม่ได้บอกนะคะ ตัดเลยค่ะ เสียดายมาก นี่ค่ะ นางงามมาก ไม่ได้ ไม่จริงๆขับรถเข้ามาที่นี่ได้ค่ะ แต่ว่ากลัวมันเลอะขี้โคลนค่ะ ก็เลยไม่ได้ขับเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปเอาอาหารให้ปลานะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะจะมีผีเสื้อเหลืองๆบินเต็มเลยค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นช่วงเที่ยงพอดี ช่วงบ่ายโมงพอดี ผีเสื้อ อันนี้คือต้น ต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วงกับต้นมะกอกที่เขาใส่ส้มตำนะคะ อันนี้พ่อปลูกไว้นานแล้วค่ะ อันนี้เป็นที่ที่พ่อให้ Beach kk นะคะ พ่อกับแม่เป็นที่มรดก พ่อกับแม่ให้ Beach kk นะคะ ตอนนี้พ่อไม่อยู่แล้ว คงจะ คงไม่รู้จะจัดการยังไงกับที่นาดีนะคะ คงต้องมาทำเองนี่ค่ะ ต้นมะกอกที่เขาใส่ส้มตำนะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ แล้วก็ต้นมะม่วง ต้นตาลค่ะ นู่นค่ะ เปที่แม่นั่งอยู่นู่นเปที่พ่อชอบนั่ง นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สระปลา เลี้ยงไว้แต่ไม่ไม่ได้กินนะคะ มีปลาก็ เอาอาหารมาให้คือเลี้ยงไว้แต่ก็มีคนมามาแอบเอาไปกินอย่างเงี้ยค่ะ นู่นตรงนู้นคือแม่นั่ง อยู่กอไผ่ฝั่งนู้นก็จะเป็นสระอีกฝั่งหนึ่งค่ะ มีสระสองอัน <laughs> มีสระสองมีสระสองอะไรคะ มีสระสองลูก ไม่ใช่สองอัน นี่ค่ะข้าวงามไหมคะเพื่อนๆค่ะ รถบีดอยู่นู่นมีคนเห็นมองเห็นไหมคะ สะท้อนเนาะ รถบีดอยู่ไกลมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้าวงามมากเลยค่ะท่วมหัวเลยมองไม่เห็นรถเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนู่นรถอยู่ถนนนู่น เดี๋ยวจะเอาข้าวที่เอามานี่ให้ปลานะคะ คือข้าวถ้ามันเราเรากินเหลือเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ข้าวเหลือจากงานค่ะ จากเลี้ยงแขกที่บ้านนะคะ นี่บีก็จะโยนไปอย่างนี้ นี่ค่ะ บีใช้อีกมือหนึ่งถ่ายถือโทรศัพท์ มือหนึ่ง หวานไปให้ปลาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนค่ะ อาจจะไม่ถนัดนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวเหนียวอยู่นะคะ เป็นก้อนเอาออกไม่ได้แล้วขยนไปตรงนู้นเอาตุ้ม นี่ค่ะเพื่อนค่ะ ธรรมชาติมากจริงๆบีชอบแบบนี้ค่ะแต่ไม่มีโอกาสได้มาอยู่ บีชอบธรรมชาติแบบนี้เพื่อนๆค่ะ ดูดอกไม้เพียบเลยดอกไม้อะไรไม่รู้อยู่ข้างเนี่ย ดอกหญ้า ฮัลโหลคนกรุงเทพอีแม่ ทำไมมันมันนี่อย่างนี้ล่ะ มันลึกมาก <laughs> โอ๊ยตก ไม่ถอดแล้วมันก็ไม่ไม่ลงไปนะแต่ว่ามันลึกมากเลยอ่ะ เพื่อนๆขามันลึกมากเลย ตรงที่ระบายน้ำออก น้ำไม่มีที่ระบายไปแล้วค่ะเพราะว่า ต้นข้าวมันก็ ต้นข้าวมันออกเห็นไหมคะ ออกรวงหมดแล้วแต่ว่าน้ำอ่ะระบายลงสระก็เต็มแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นู่น เดินมาจากตรงนู้นมีหญ้ารกรุงรัง ดูต้นข้าวสิคะเพื่อนๆค่ะ นี่ของแท้เนี่ยนะคะ นี่ เห็นไหมคะว่านา Beach kk ที่แม่ทำพ่อทำไว้ งามขนาดไหน นู่นมองเห็นรถอยู่ไกลๆนู่น นู่นค่ะ